แหวนแก้วหมอกมุงเมือง แก้วหมอกมุงเมืองจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะ แหวนวงนี้มีขนาดเม็ดวัดได้อยู่ที่ 1.5 คูณ 1.8 เซนติเมตรค่ะนำมาขึ้นเรือนด้วยเงินแท้ 92.5% ค่ะ เป็นทรงเรือนด้านข้างเป็นลวดลายฉลุของพญาครุฑทั้งสองด้านนะคะ ท้องแหวนค่อนข้างที่จะหนาค่ะ สวมใส่แล้วไม่บาดนิ้วนะคะ เม็ดแก้วหมอกมุงเมืองเม็ดนี้นะคะ มีความสวยงามและแปลกตา และพบเจอค่อนข้างที่จะยากค่ะ ด้วยว่าเม็ดนี้นะคะเป็นสีเทา เป็นหมอกมุงเมืองสีเทาอมฟ้าค่ะ กลิ้งกับแสงนะคะ บางมุมเราจะเห็นเลยค่ะว่าเป็นสีฟ้าที่สะท้อนออกมา ให้เราเห็นชัดเจนค่ะ และบางมุมก็เป็นสีเทานะคะ ในคลิปอาจจะเห็นไม่ชัดเจนเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าของจริงเขาจะเป็นสีเทาอมฟ้า สวยงาม น้ำใส และเนื้อแก้วก็ไม่มีตำหนิใดๆเกิดขึ้นเลยนะคะ ถ้าหากว่าท่านใดค่ะที่ชื่นชอบ แก้วหมอกมุงเมืองที่มีสีเทาอมฟ้าๆแบบนี้นะคะ ท่านสามารถที่จะสแกน QR Code บนหน้าคลิปได้เลยค่ะ ทักมาสอบถามเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยนะคะ ไม่บ่อยเลยนะคะที่จะเจอแก้วหมอกมุงเมืองสีเทาอมฟ้าแบบนี้ ถ้าหากว่าท่านใดชื่นชอบก็อย่าลืมค่ะ รีบทักมาจับจองเป็นเจ้าของกันได้นะคะ